ใครที่มีปัญหาปลวกและมดมากวนใจบ้านมันกัดกินเสาบ้านเสาไม้เนี่ยวันนี้ผมจะมาบอกวิธีกำจัดปลวกมดแบบตายเกลี้ยงแน่นอนอันดับแรกให้เอายาเส้นยาเส้นหาซื้อทั่วไปหาง่ายมากใส่ยาเส้นลงไปเลยเนี่ยหมดนี่เลยนะยาเส้นจากนั้นเอาน้ำนี่แหละเทลงไปโดยปริมาณนะกะเอานะให้มันท่วมหน่อยให้มันท่วมยาเส้นเนี่ย เนี่ยแค่นี้นะแล้วก็ทิ้งไว้สามสิบนาทีให้ตัวยาเนี่ยมันคายออกมาทิ้งไว้สามสิบนาทีนะเดี๋ยวเรามากรองเอาน้ำมันผ่านไปแล้วสามสิบนาทีเรามากรองเอาน้ำจากยาเส้นอ่ะ กรองเอาแต่น้ำนะ ไอตัวยาเส้นเราไม่เอานะใส่ไปเลยกรองเอาแต่น้ำมัน นะเอาแต่น้ำพอแล้วหลังจากนั้นเราทำการผสมนะโดยการใช้สามสิบดีกรีที่เราซื้อหาได้ทั่วไป ปริมาณก็คือครึ่งแก้วเลยง่ายๆเลยเนี่ยสูตรเนี้ยไม่ต้องไปจ้างใครไม่ฉีดเรานี่แหละเอาครึ่งแก้วพอ ใส่ลงไปหลังจากนั้นให้ใช้น้ำยาล้างจานยี่ห้อไหนก็ได้นะน้ำยาล้างจานยี่ห้อไหนก็ได้ออกมาสักนิดนึงพอประมาณนี้พอละใช้ได้ เทใส่ลงไปหลังจากนั้นก็คนคนคนให้เท่ากันง่ายมากเห็นไหมวิธีทำง่ายมากของที่เราหาใช้ได้ทั่วไปเนี่ยใกล้ๆตัวแหละเอามาทำ คนเข้ากันใช้ได้แล้วเราก็มากรอกใส่ไปหาขวดสเปรย์นะ หาขวดสเปรย์แล้วมากรอกใส่ เดี๋ยวเราจะไปฉีดมดฉีดปลวกตายสนิทตายไม่เหลือตายสิ้นซากกวนใจบ้านนัก อ่ะโอเคจบประมาณนี้แหละแล้วที่นี่เราเก็บใส่ขวดเอาไว้ได้เอามาใช้ต่อได้นะ เราไปฉีดปลวกฉีดมดที่กวนใจบ้านเราตามเสาไม้บ้านเราอ่ะมาดูเนี่ยเสาไม้ที่ปลวกมันกินเนี่ยฉีดเข้าไปเลยรับรองตายไม่เหลือตายเกลี้ยงตายสิ้นซากกวนใจนักใช่ไหมฉีดเข้าไปมดปลวกฉีดได้หมดนะ โอ้โหนี่แหละประหยัดค่าใช้จ่ายแต่ ตายแน่นอน